แมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวแล้วหลังข่าวลือ สงกรานต์จะพาสาวใหม่เข้าบ้าน จากกรณีข่าวบันเทิงช่องแปดพิธีกรเปิดเผยว่าเพื่อนตนเจอแมทและไฮโซโพกที่ผับด้วยกันจริงๆรวมทั้งไทยส่องไอจีก็เห็นทั้งคู่ออกกำลังกายในยิมเดียวกันแม้จะไม่มีรูปคู่แต่ก็ดูรู้ว่าที่เดียวกันแต่ทั้งคู่จะไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่แปลกเพราะทั้งแมทและไฮโซโพกออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันมานานมาก พร้อมเผยข้อมูลเด็ดอ้างว่าเพื่อนของเธอเพิ่งเจอหนุ่มสงกรานต์กับสาวอื่นที่ไม่ใช่แมทสาวคนนี้เป็นดาราเหมือนกันเคยเล่นซีรีส์อายุสักสามสิบปีแต่ก่อนภาพลักษณ์ใสๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนแนวเป็นสาวแซ่บแล้วและมีชื่อย่อมจุดที่ไม่ใช่แมทภีรนีย์ส่วนความสัมพันธ์ของสงกรานต์กับสาวคนนี้คืออะไรคงต้องรอเจ้าตัวออกมาเคลียร์เอง เพจดังได้โพสต์ภาพดาราสาวสวยมายนพศักดิ์สิไปออกรอบตีกอล์ฟกับแมทธิว ดีน และสงกรานต์ เตชะณรงค์โดยมีข้อความระบุว่าส่องแฟชั่นชุดตีกอล์ฟสาวมายนพศักดิ์สิเป๊ะปังยังกับเดินสับบนรันเวย์ แต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่อยากรับรู้แล้วโดยขอเป็นแอฟและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มาได้ล่าสุดสาวแมท ภีรนีย์ก็ได้เคลื่อนไหวท่ามกลางข่าวลือการเลิกราเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่าสุดได้โพสต์ภาพระบุกอเอาความว่าพี่อยากกระพริบประแรงนูหนาว